ครับก็สวัสดีครับ ก็มาพบกับ Tee Review อีกครั้งนะครับ วันนี้ Tee Review จะพาท่านมาชม พระยอดธงเนื้อนาก ปางมารวิชัย สมัยอยุธยา พระยอดธงเนื้อนาก ปางมารวิชัย สมัยอยุธยา ประมาณพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง พระขึ้นที่กุจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระองค์นี้คาดว่าน่าจะประดับอยู่บนยอดธงของนักรบ ดูได้จากยางไม้ที่ติดที่เดือยพระ สร้างเมื่อครั้งที่เกิดศึกสงคราม พระยอดธงนับว่าเป็นพระเครื่องโบราณที่ได้รับความนิยมมากจากบรรดานักสะสมพระเครื่อง สืบเนื่องมาจากเป็นพระเครื่องที่ผ่านศึกสงครามมาตั้งแต่ครั้นสมัยโบราณกาล ในสมัยโบราณก่อนจะออกรบ บรรดาไพร่พลจะเสาะแสวงหาวัตถุมงคลไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องหรือเครื่องรางของขลังต่างๆ มาพกติดตัวเพื่อให้ปลอดภัยจากอันตรายจากข้าศึก และเดินทางกลับบ้านกลับเมืองอย่างปลอดภัย ในส่วนของกองทัพสมัยนั้นก็มีการเสริมสิริมงคลแก่กองทัพ โดยมีการอาราธนาพระพุทธรูปลอยองค์หนึ่งองค์ มาเสียบไว้ที่ส่วนยอดของธงประจำทัพ ในแต่ละทัพซึ่งเรานิยมเรียกพระเครื่องชนิดว่า พระยอดธง พระยอดธงส่วนใหญ่ถูกพบที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยพบแทบทุกกุในจังหวัด และยังพบในจังหวัดใกล้เคียงเช่นปทุมธานี แต่พบมากที่สุดคือกุวัดราชบูรณะจังหวัดอยุธยา ลักษณะเป็นพระเครื่องแบบลอยองค์ แต่จะไม่มีลักษณะเฉพาะเหมือนพระเครื่ององค์อื่นๆ ที่ใช้แม่พิมพ์เดียวกันในการสร้าง ทำให้ลักษณะของพระเครื่องออกมาเหมือนกันทุกองค์ แต่สำหรับพระยอดธงจะมีการสร้างหลายปาง ทั้งพระพุทธรูปนั่ง พระพุทธรูปยืน ปางประธานพร ปางสมาธิ ปางมารวิชัย พิมมาลัยเป็นต้น นอกจากนั้นยังมีการสร้างออกมาหลายเนื้อ ทั้งเนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อนาค เนื้อสำริด และเนื้อชิน ซึ่งสันนิษฐานกันว่า ผู้นำของแต่ละเหล่าทัพจะสร้างพระยอดธง ตามแต่ใจของแต่ละคนว่าเลื่อมใสในพระพุทธรูปปางไหน ก็จะสร้าง พระเครื่องตามแบบพระพุทธรูปปางนั้นๆ และอาราธนาขึ้นบนยอดธง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่กองทัพและไพร่พลของตน จุดสังเกตที่สำคัญที่จะให้ทำเราทำให้เราทราบว่าพระเครื่ององค์ไหนเป็นพระยอดธง ก็คือ ที่บริเวณพระที่นั่ง หรือก้นขององค์พระสำหรับพระพุทธรูปนั่ง และที่พระบาทของ พระองค์พระสำหรับพระพุทธรูปยืน จะมีเดือยยื่นออกมา เพื่อใช้เสียบติดกับ ยอดของธง พระยอดธงเป็นพระเครื่องมีความเข้มขลังมาก จึงทำให้บรรดานักสะสมพระเครื่องในปัจจุบันให้ความสนใจ และเสาะแสวงหากันมาครอบครอง พระยอดธงนับว่าเป็นพระเครื่องที่หายากในปัจจุบัน จึงพบเห็นของปลอมอยู่บ่อยครั้ง การจะพิจารณาก็มีลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ จึงต้องพิจารณามาจากความเก่าของเนื้อองค์พระ ที่ผ่านกาลเวลามายาวนาน โดยพิจารณาจากความรู้ที่ได้ศึกษากันมา ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของเนื้อทอง เนื้อเงิน เนื้อนาค และเนื้อชิน ต้องเก่าตรงยุคครับ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่ตีรีวิวนำมาเล่าเกี่ยวกับพระยอดธงเนื้อนาก ปางมารวิชัย สมัยอยุธยาให้ท่านได้ฟังในวันนี้ สำหรับเรื่องเล่าของตีรีวิวในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับตีรีวิวสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ